สวัสดีครับผมโค้ชบุรินทร์นะครับ Hybrid Trading นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์นะครับประสบการณ์นะครับด้านการเทรด นะครับว่าจะประสบความสำเร็จ นะครับในตลาด Forex นะครับก็เข้าย่างสู่ปีที่เจ็ดนะครับด้วยวัยอายุ สี่สิบเก้า ปี นะครับซึ่งนะครับผมก็ต้องขอเกริ่นนิดนึงนะครับตั้งแต่ แรกเริ่มเลยนะครับที่ผมเข้ามาตลาด Forex ใหม่ๆนะครับตอนนั้นก็ นะครับเป็นพนักงานประจำนะครับทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับก็เป็น project manager ในบริษัทยักษ์ใหญ่ นะครับ นะครับถามว่าเราทำไมมาชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับด้านการเทรด อันดับแรกเลยนะครับเราตอนนั้นนะครับเราต้องการนะครับ อาชีพที่มันมีอิสระนะครับแล้วก็ชื่นชอบเกี่ยวกับ ด้านการลงทุนนะครับ ตอนนั้นก็อยู่ระหว่างการทำงานประจำนะครับเราก็ศึกษาเกี่ยวกับหุ้นนะครับเกี่ยวกับกองทุน นะครับแล้วก็หุ้นรายตัว นะครับแล้วก็ตลาดต่างประเทศ นะครับสุดท้ายมาจบที่ตลาด Forex นะครับถามว่านะครับทำไมตลาด Forex เนี่ยมันเป็นตลาดที่น่าสนใจ นะครับเพราะตลาด Forex เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับหลังจากที่เรานะครับกลางวันเราใช้เวลาในการทำงานประจำ นะครับกลับมาถึงบ้านนะครับทุ่มสองทุ่มนะครับเราก็มาศึกษาเกี่ยวกับ Forex แล้วก็เข้ามาเทรด นะครับแล้วก็ยืนในตลาดมานะครับอยู่ได้ถึง หกถึงเจ็ด ปีนะครับแต่ว่าฝ่าที่เรานะครับ จะประสบความสำเร็จได้นะครับ มันก็เป็นอะไรที่ หนักอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราชื่นชอบในตลาด Forex แต่ว่านะครับ เราไม่ได้ไป ศึกษานะครับเราไม่ได้ไป ไปเรียนกับโค้ชต่างๆนะครับเราก็พยายามไป search หาข้อมูลนะครับตาม YouTube ตามโลกอินเทอร์เน็ตพวกนี้นะครับแล้วก็ ศึกษาด้วยตัวเอง ตลอดนะครับศึกษาด้วยตัวเองตลอดแล้วก็พอเรามีความเข้าใจมาระยะหนึ่งนะครับเราก็ต้อง อยากจะประสบความสำเร็จนะครับให้มันไวขึ้นนะครับผมก็ตอนนั้นก็ ผันตัวนะครับไปเป็นโค้ชนะครับตอนนั้นก็เป็นโค้ชให้กับ Academy แห่งหนึ่งนะครับเพื่อต้องการนะครับ เรียนรู้นะครับและไป ศึกษาค้นคว้าจากหนังสือต่างๆนะครับแล้วก็ สอนด้วยครับเพื่อและเพื่อพัฒนาสิ่งที่เรา ได้เรียนนะครับจากตำราต่างๆนะครับ ให้เราสามารถทบทวนได้ นะครับแต่ นะครับมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเสียทีเดียว นะครับจนเรารู้นะครับปัญหาต่างๆนะครับและเรามีการนำมาพัฒนาแก้ไข นะครับพัฒนาอันดับแรกครับปัญหาที่ผมเจอมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งเลยนะครับ Pattern นะครับ Setup นะครับการเข้าออเดอร์เนี่ยนะครับอันดับแรกเลยในเชิงของเทคนิคนะครับซึ่งเป็น นะครับซึ่งเป็นข้อมูลนะครับ อันดับต้นๆเลยที่นักเทรดเดอร์ทุกๆท่านกำลังวิ่งหา setup ที่มันมีความแม่นยำ นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าเราเรียนรู้เยอะ นะครับ เราเข้าใจเยอะ นะครับเราศึกษามันมากพอ มันก็เป็นการดี นะเป็นการดีแต่เพจ setup ต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเรานะครับ ถ้าเราเข้าใจนะครับถ้าเราเข้าใจตลาด นะครับ เราเข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าเราไปจำนะครับ เพจ setup นะครับมันมีเป็นร้อยนะครับ มันมีเป็นพัน นะครับถ้าเราจะจำให้หมดทั้งร้อยทั้งพันมันคงจะไม่ได้ แต่นะครับผมใช้เวลาในการทุ่มเทเกี่ยวกับการอ่าน chart pattern นะครับเราผมใช้ความเข้าใจ ว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นนะครับจริงๆแล้วนะครับ chart pattern เนี่ยมันมาจาก Market Structure นะครับถ้าเราเข้าใจ Market Structure เนี่ยนะครับ นะครับจริงๆ Pattern ต่างๆเนี่ยมันมาจาก Market Structure ก็คือโมเมนตัมของตลาดนะครับพูดง่ายๆครับถ้าโมเมนตัมวิ่งไปทางไหนนะครับเราก็จะเล่นหน้านั้นแหละครับ ก็คือพูดง่ายคือเรารอให้กราฟมัน expansion ออกไป ถ้ากราฟมัน expansion ไปทางไหนแสดงว่าโมเมนตัมมันไปทางนั้น โมเมนตัมมันไปทางนั้นปุ๊บเราก็ เทรดไปตามหน้านั้น แค่นี้เองครับถ้าเราเรียนรู้นะครับใช้ความเข้าใจ นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปจำ pattern นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปจำ page setup ให้มันเยอะ นะครับต่อให้มันมา มีเป็นร้อยเป็นพันนะครับถ้าเราใช้ความเข้าใจนะครับเราก็สามารถ นะครับเทรดได้หมดนะครับเทรดได้หมดนะครับทีนี้นะครับ พอหลังจาก ที่ผมนะครับตอนนั้นได้ไปซื้อตำรามาประมาณสิบกว่าเล่ม นะครับตอนนั้นก็จริงๆก็สูญเสียเยอะเหมือนกันเพราะว่าช่วงนั้นเรามีความรู้ไม่มากพอ นะครับแต่เรายังนะครับ ยังไม่เข้าใจตลาดมากพอนะครับก็เลยทุ่มเทนะครับมาอ่าน นะครับเกี่ยวกับ SMC แล้วก็ RTM นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อ เพื่อต้องการนะครับสิ่งที่เราสูญเสียไปในอดีตนะครับเราต้องการเงินของเราคืนกลับมานะครับมุ่งมั่นนะครับอ่านหนังสือนะครับสิบกว่าเล่ม นะครับสิบกว่าเล่มนะครับอ่านจนรู้เลยว่าแต่ละเล่มนะครับ จริงๆแล้วเจ้าของเนี่ยเขาต้องการสื่ออะไร นะครับ แล้วเราจะเอานะครับเนื้อหานะครับที่มันเป็น major หลักๆ ของแต่ละเล่มนะครับ ดึงออกมาครับดึงมาใช้ดึงมาใช้ดึงมาใช้นะครับกลายเป็นเรามีความ expert นะครับ กลายเป็นว่าเราสามารถนะครับเทรดได้ตาม Market Structure นะครับ chart pattern ปิดไปเลยครับ มีเป็นร้อยเป็นพัน ผมใช้ความเข้าใจ ผมเห็นชาร์ตผมก็รู้แล้วว่าผมจะเล่นหน้า sell หรือหน้า buy นะครับ เปิดกราฟขึ้นมาผมรู้เลยครับว่าผมสมควรต้องเข้าเรื่องตรงไหนนะครับ แต่กว่าที่เราจะได้มานะครับ เราเราก็ต้องผ่านปัญหานะครับ มาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ผมก็เอาปัญหาที่เจอเนี่ยนะครับ มาพัฒนานะครับ และนะครับหลังจากที่เรานะครับเข้าใจเกี่ยวกับ chart pattern เกี่ยวกับโมเมนตัมเกี่ยวกับ Market Structure แล้วนะครับตอนนั้นนะครับผมตัดสินใจนะครับ ศึกษาเกี่ยวกับ Supply Demand นะครับ ซึ่งแซมไซเดนเนี่ยนะครับเขาเป็นคนคิดค้น Supply Demand นะครับ ก็ไปซื้อหนังสือตำรามาอ่านจากแซมไซเดนนะครับ ซึ่งถ้าเรานะครับเข้าใจเกี่ยวกับ Supply Demand ของแซมไซเดนเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เรารู้เลยครับว่า base Supply Demand จุดไหนที่มันแข็งแรงนะครับ ซึ่งแซมไซเดนเนี่ยเขาจะแยกขึ้นมานะครับ เป็นสามส่วนด้วยกัน เช่น High in curve low in curve นะครับ ถ้าราคามันอยู่ High in curve แสดงว่า กราฟณปัจจุบันตอนนั้นมันเหมาะสำหรับการ sell แต่ถ้าราคาปัจจุบันมันมันอยู่ในระดับ low in curve แสดงว่า กราฟตอนนั้นมันเหมาะสำหรับการ buy ขึ้นไปนะครับ และนะครับแซมไซเดนเนี่ยเขาจะสอนให้เรานะครับคัดกรอง demand zone ที่มันแข็งแรงนะครับ ซึ่งมันเอามาใช้กับ base setup มันจะเพิ่มความแม่นยำนะครับ ให้เรามากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือจุดนะครับที่จะนี่คือจุดที่ทำให้ผมสามารถแก้ปัญหาเรื่องการเทรดได้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับผมก็ไปศึกษานะครับ ซื้อหนังสือเกี่ยวกับ Money Management นะครับ หลายเล่มมาอ่าน แรกๆก็ยังไม่เข้าใจนะครับ แต่สุดท้ายพอเราเข้าใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแชร์กับเพื่อนๆทราบว่า จริงๆแล้ว Money Management นะครับ ผมมี trick ให้นะครับ จริงๆแล้วคืออะไรครับคำว่า Money Management น่ะจริงๆแล้วมันคือการรักษาทุนนะครับ Money Management นะครับ อันดับแรกก่อนเราต้องใช้ อาร์ อาร์ นะครับ เราต้องใช้ Risk Reward ครับให้ได้นะครับ แล้วบวกอะไรครับ บวกกับ Risk per Trade ครับสองข้อครับ นี่แหละคือหัวใจของการ Money Management นะครับ Risk per Trade จะเป็นเครื่องมือนะครับทำให้พอร์ตของเราครับ อยู่รอดปลอดภัย นะ Risk Reward จะแก้ปัญหา ให้พอร์ตของเรา เติบโต นะครับฉะนั้นเราเอา Money Management เอา Risk per Trade เอา Risk Reward Ratio มาบวกกับ Technical นะครับผสมผสานกัน นะครับ เราก็จะประสบความสำเร็จ นะครับด้านการเทรดอย่างแน่นอนนะครับซึ่ง สองหัวข้อหลักๆนะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมเจอปัญหามาเยอะมาก นะครับแต่นะครับผมใช้ปัญหาที่ผมเจอนะครับ มาวิเคราะห์นะครับ มาใช้ในการแก้ปัญหา นะครับและ backtest นะครับ backtest เยอะมากครับ backtest จนเรามีความ เข้าใจ นะครับและ risk reward นะครับ เราจะเทรดสินทรัพย์แบบไหน risk reward ประมาณเท่าไหร่ อาร์ อาร์ ถึงจะ มีความเหมาะสมอย่างนี้เพื่อนๆต้องไป backtest เอง นะครับฉะนั้น นะครับวันนี้กว่าจะประสบความสำเร็จนะครับในวันนี้ได้ นะครับก็ อยากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ มารับฟังนะครับรายการนี้นะครับแล้วก็แชร์ให้กับคนที่เรารักนะครับแชร์ให้กับญาติพี่น้องนะครับ ที่สนใจกับด้านการเทรดแต่ ต้องการประสบความสำเร็จ นะครับ แชร์คลิปนี้ออกไป นะครับรับรองว่า อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มาก ข้อน้อยนะครับซึ่งมันเป็นหัวใจนะครับเกี่ยวกับด้านการเทรด อย่างแท้จริง นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเรารู้มาก นะครับความเสี่ยง ต่ำ ความรู้น้อย ความเสี่ยงสูง นะครับนี่คือนะครับ เป็นคำพูดที่นะครับ ยึดตลอดกาลนะครับก็คือไม่มีวันตาย นะครับฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับนักเทรดทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาหรือบางท่านอาจจะเข้ามาทักเองแล้วแต่ยังไม่ ประสบความสำเร็จ นะครับเพื่อนๆก็สามารถมา ปรึกษานะครับ consult กับผมได้ นะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์นะครับ ฝากกดติดตาม นะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ไปด้วย นะครับเพื่อให้เพื่อนๆนักเทรดที่มีปัญหานะครับที่ผมได้แชร์ออกไปนะครับ ให้เขาเล็งเห็น นะครับว่านะครับเนื้อหาวันนี้นะครับมันคือ การได้รับการแก้ไขจากปัญหาอดีตที่ผมเคยเจอมาแล้วนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับนักเทรดเดอร์ ทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับปิดรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ